สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครเว็บไซต์สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก่อนอื่นเลยเข้าเว็บไซต์ของจังหวัดเราก่อน เอส เอ็ม พี เค ดอท เอ็น เอฟ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในข้างล่างนะครับ เข้ามาแล้วเราจะเห็นหน้าเว็บไซต์นะครับ ให้สังเกตที่มุมบนด้านขวารูปคนมีคำว่า Login คลิกเลยครับ เมื่อคลิกแล้วเราจะเห็นหน้า Login ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่คำว่าสมัครสมาชิกนะครับ คลิกเข้าไป จะปรากฏหน้าสมัครสมาชิกนะครับ ผมจะขออธิบายในแต่ละช่องก่อนนะครับว่าเราต้องใส่อะไรบ้าง ช่องแรกนะครับ ชื่อ ในที่นี้จะให้ใส่ชื่อเป็นกศน.ตำบล ห้องสมุดประชาชน กศน.อำเภอนะครับ สามอย่างนี้เท่านั้น อย่างเช่น ผมอยู่กศน.จังหวัด และผมอยู่งานประชาสัมพันธ์ ผมก็ใส่ว่างานประชาสัมพันธ์ ส่วนใครที่เป็นครูตำบลก็ใส่กศน.ตำบลของท่านนะครับ อย่างเช่น กศน.กศน.ตำบลปากน้ำก็ได้ครับ อ่าส่วนชื่อผู้ใช้ ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ล็อกอินเข้าหน้าเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่น ใส่คำว่า bank แค่นี้ก็ได้ครับ สี่ตัว ยังต่ำสี่ตัวดีกว่า ผมแนะนำ รหัสผ่านใส่เป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ที่ที่จำได้ง่ายๆนะครับ ต้องต้องใส่สองช่องนะครับ ช่องแรกก็เป็นรหัสผ่าน แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีเมล อีเมลในที่นี้จะใช้เป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับ Gmail Hotmail อ่าที่นี้ผมใส่ตัวอย่างเป็นผมอันนี้ใส่เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ซึ่งสองช่องนี้ต้องเหมือนกันนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับระบบจะโชว์ว่าข้อมูลของคุณได้ถูกสร้างแล้ว กรุณากลับไปเปิดอีเมลของคุณเพื่อคลิกลิงก์ยืนยันกลับมา อีเมลที่ส่งไปนะครับ ถ้าไม่เห็นใน inbox มันก็อาจจะไปอยู่ในจดหมายขยะนะครับ ลองเปิดดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการสมัครสมาชิกนะครับ สวัสดีครับ